สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ได้ฟังป้ากันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ FC ก็คงจะเข้าใจกันทุกคนเนาะ ก็ควรที่จะจับมือกันไปนะคะ อย่างที่บางคนบอกว่าไม่ชอบไอ้หน้ากระหล่อยหมอยก็ เราก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะต้องชอบนะคะ นี่เราต้องแยกแยะนะคะวิเคราะห์แยกแยะนะคะวิเคราะห์แยกแยะหรือวิเคราะห์แยกแยะนั่นแหละค่ะหนึ่งป้าเขาก็ต้องการนะคะทรัพย์ นะคะเพื่อที่จะไปใช้จ่ายในเรื่องคดีความ อย่างเช่นที่พวกเราพูดกันทุกคนนะคะ FC เหมือนป้าจะน้อยๆพวกเรานะคะ ป้าเขาก็นอยเป็นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีจิตใจเขามีความเป็นคน เขาก็ต้องนอยเป็นธรรมดานะคะ ในการที่เรารักลุงรักป้าเนี่ย เรารักลุงรักป้ายังไงถึงเราทำให้ป้ากับลุงเนี่ยไม่เจ็บปวด เราจะทำยังไงถึงจะสนับสนุนสินค้าเขาได้ ในการที่มีคนมาช่วยสนับสนุนสินค้าหรือว่ามาช่วยขายสินค้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดี ก็บอกแล้วไงอย่างคลิปที่นางฟ้าเคยพูดว่า ป้าเคยพูดแล้วไงคะว่า ไม่ว่าจะเป็นโจรเนี่ยโจรกำลังหนีมาต้องการสบู่ ป้าก็ต้องขายให้ ถูกไหมคะ แต่ป้าเขาก็ไม่ได้ไปสุงสิงด้วย เขาเป็นแม่ค้าเขาก็ต้องขาย ขายเพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือสามี ขายเพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว เพื่อเอามาสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัว เพื่อเอามาใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็ชีวิตประจำวัน จริงไหมคะ FC เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์แยกแยะนะคะว่าในการที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เลือกปฏิบัติไม่ได้นะคะ เราจะเลือกปฏิบัติไม่ได้ ป้าพูดได้ชัดเจนมาก ก็เหมือนน้อยๆอ่ะ เอ๊ะทำไม FC ถึงไม่เข้าใจป้านะในกรณีนี้นะคะ อย่าไปสงสัยเลยว่า ป้าจะอย่างนั้น ป้าจะอย่างนี้ ป้าบอกแล้วไงคะว่าป้าก็เจ็บปวดเหมือนกันในสิ่งที่ครอบครัวทำแต่ณเวลานี้เนี่ยมันจะคิดตรงนั้นไม่ได้ มันต้องค้าขายสินค้า เพราะว่าลุงจะต้องไปยื่นเรื่องอุทธรณ์และอีกหลาย ๆ อย่างที่ลุงกับป้าต้องใช้เงินไหนจะค่าใช้จ่ายของลูกต้องไปโรงเรียน นะคะ แล้วก็หนี้ธกสเอ่ยหนี้จีปาถะเอ่ยลุงจะเอาเงินตรงไหน ไปเป็นค่าใช้จ่ายล่ะคะ เราคิดตรงสิ่งตรงนี้ดีกว่า แล้วเราก็จับมือประสานกัน แล้วก็ช่วยกันขายสินค้า อย่างคนที่มีปัญหากันที่พวกเรามานั่งทะเลาะกันมันไม่มีประโยชน์นะคะ ประโยชน์ไม่มีเลย มีแต่ความแตกต่างแตกแยกนะ มีแต่ความแตกแยกมากกว่า นะคะ ซึ่งทำให้พวกเราจะต้องมาตีกันฆ่าฟันกันอะไรอย่างเงี้ยมันซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ประโยชน์ก็คือช่วยกันค้าขายสินค้า และเรื่องของป้าเนี่ยจะเอาไม่เอาครอบครัวของเขาขึ้นอยู่กับป้าเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเราเลยนะคะ FC นะคะ ป้าเป็นคนตัดสินใจเองนะคะ เขาก็เจ็บปวด นะคะ เขาพูดออกมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเขาพูดออกมาแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับป้า เราจะไปดึงป้าไว้ได้ไหม เราดึงไม่ได้นะคะ เป็นครอบครัวของเขา เราไม่สามารถที่จะไปบ่งชีวิตเขาได้ หนึ่งสิ่งที่เราจะทำตอนนี้คืออะไร ขายสินค้าช่วยกัน ถ้ารักเขาด้วยใจจริง ๆ ต้องเข้าใจจุดที่เขากำลังพูด จุดที่ป้าออกมาสื่อให้พวกเราเห็นว่า ทำไมป้าถึงต้องขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นโจรอ่ะเพราะอะไรแค่นั้นเอง FC มันเข้าใจง่ายมากเลยอ่ะมันเข้าใจง่ายๆอ่ะ เราต้องช่วยกันแค่นั้นเองแต่เรื่องครอบครัวของเขามันก็เป็นหน้าที่ของป้ากับลุง เขาตัดสินใจเองเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใจแทนเขาได้ถูกไหมคะนี่แหละ ถ้าเรารักเขาทั้งสองคนจริงๆอ่ะ ถูกไหมคะตอนนี้ YouTube ของป้าเนี่ยก็แค่ 50,000 เองอ่ะ เพราะฉะนั้น FC ก็ต้องช่วยป้าดูคลิปดูวิดีโอต่างๆถูกไหมคะสนับสนุนสินค้าเพราะว่ามันสามารถเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น สมมุติว่า เพราะว่าลุงเขาไม่ได้ไปออกบูธออกอะไรไม่ได้ไปจ้างดารามาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งมาค้าขายสินค้า เพราะว่าอันนี้เป็นขายสินค้าเฉพาะ YouTube เท่านั้น มันไม่ได้เปิดตลาดเข้าใจไหมคะ แต่ถ้ามันเปิดตลาดได้มันก็ดีมันจะได้กว้างกว่านี้ นะคะมีบริษัทต่างๆมันจะต้องมีเซลแมนมันจะต้องมีการไปโปรโมทสินค้าตามห้างต่างๆเพื่อจะต้องแจกโบชัวต้องแจกหมายเลข โทรศัพท์เพื่อที่จะติดต่อมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสินค้าถูกไหมคะเพราะมันไม่มีฝ่าย marketing ฝ่ายการตลาดที่จะต้องออกหาลูกค้า อันนี้คือเป็นตามสื่อสาธารณะสื่อทั่วโลก นะคะต่อไปภายภาคหน้าไม่แน่ ถ้าสมมุติจบคดีความขึ้นมาแล้วเนี่ยป้าอาจจะทำกว้างใครก็ได้ สามารถทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตีกันฝั่งทะเลาะกันที่อยากซื้อสินค้าก็เอาไปได้ก็แค่นั้นเองช่วยกันสนับสนุนสินค้าช่วยกันดันสินค้าลุงเนี่ยให้ดังไปทั่วโลกสิคะนี่คือสิ่งที่ป้าต้องการฟังป้าแล้วจะเข้าใจทุกอย่างนะคะ FC ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ป้ากับลุงด้วยนะคะเพื่อ นำเงินตรงเนี้ยไปใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็หนี้สินต่างๆแล้วก็ ไปจ่ายเกี่ยวกับเรื่องคดีความของลุงพลป้าแตนถูกไหมคะลุงป้านี่ก็โอเคแล้วเหลือแต่ลุงอย่างเดียวเราต้องช่วยกันนะคะ FC เป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าพวกเราพร้อมที่จะจับมือกันไปใช่ไหมคะ FC สู้ๆไปด้วยกันค่ะ